ครับก็เช่นเคยนะครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับมาคุยกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เขาเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูเลยครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับสวัสดีครับอันนี้คุณชื่ออะไรครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริยาเกตแก้วค่ะชื่อเล่น
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ตำบลมะโป่งค่ะ
อำเภอ
หมู่บ้าน อำเภอพันทองค่ะจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ ตรงนี้หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านคุณธนาค่ะ
ครับผมอันนี้แล้วคุณตูนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอะไรครับทั้งหมดเลยครับบอกมาเลยครับ
เป็นเบาหวานค่ะ ไมเกรน ไขมันค่ะ
ครับผม
แล้วก็ภูมิแพ้
ครับ
แล้วก็พวกเส้นเอ็นค่ะ
ครับ
เส้นเอ็นอักเสบค่ะ
ครับ
เป็นหมอนรองกระดูกด้วยค่ะ
ครับผมแล้วโอ้โห
เป็นหลายโรคมาก
ศูนย์รวมโลกครับศูนย์รวมโลกแล้วอันนี้คุณตูนได้รักษาตัวยังไงครับ
<laughs> ค่ะก็ไปหาหมอค่ะ
ครับผม
ก็ตอนนี้กินยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นก็เหมือนเก่านะคะเหมือนกินยาไปวันๆหนึ่ง
เหมือนเก่า ก็คือสรุปง่ายคือคุณตูนก็คือเป็นคือหากินทุกอย่างแล้ว
กินทุกอย่างแล้วค่ะ
คือมันไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นค่ะ
แล้วคุณตูน รู้จักผลิตภัณฑ์พอลิน่าเคดีกับไนติก้าใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณติ๊กค่ะ
คุณติ๊ก <laughs> คุณติ๊กครับผมแล้ว
ค่ะ ไปพระป่าด้วยกันก็เลยไปเจอค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยอธิบายให้ก็เลยลองกินค่ะ
ครับแล้ว
<laughs> ไม่มั่นใจอะแต่ก็กินไปเลยเรื่อยๆค่ะ
ไม่มั่นใจ
เขาบอกอดทนอดทน
ให้เพราะคุณตูนนี่คือกินมาทุกอย่างแล้ว2,000 3,000 3,000กว่ากินแต่ก็คือเหมือนเดิม
จ้ะ
แต่มาเจอผลิตภัณฑ์พอลิน่าเคดีกับไนติก้าคุณตูนก็คือก็ลองกินไปงั้นนะเผื่อมันจะดีไม่มั่นใจแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์พอลิน่าเคดีกับไนติก้ารู้สึกยังไงครับ
เนาะก็เหมือนแบบว่าค่อยๆเบาค่อยๆเบาค่ะ
ครับแต่
หัวใจก็หายใจโล่งหน่อย
ครับแล้วอ่ะ
แล้วก็เส้นเอ็นก็ผ่อนคลายค่ะ
ครับแล้วผมอยากจะถามว่าตอนแรกๆกินเข้าไปเป็นยังไงครับแรกๆเริ่มที่ทาน้เข้าไปช่วยแนะนำหน่อยครับ
โอ ย ปวดไปหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้หายแล้ว ปวดทรมานมากกินแล้ว
ใช่ไหม อ๋อครับ
มันเหมือน มีอะไรมาชัยเส้นน่ะ
ครับผม
ตุ๊บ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 แต่ก็ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ
ครับผมก็คือกินไปก็คือมีอาการออกแล้วมันออกทั้งหมดกี่อย่างครับ
ถ้า
มี
ออกหลายอย่างเลยค่ะ ไมเกรนก็เบาขึ้นนอนหลับ แล้วก็
อ๋อ
เบาหวานยังไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวไปตรวจดูค่ะ
ครับผมก็คือ
แต่เบาหมดเลยค่ะ เส้นเอ็นเส้นอะไรผ่อนคลายออกหมดแล้วค่ะ
อืม ครับผมก็คือปกติไมเกรนนี่มันจะปวดตลอดไหม
ปวดตลอดค่ะ ต้องกินยาตลอดเลย
อ๋อ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ถ้าตอนนี้ก็ค่อยชั่ว
อ๋อ
แล้วเป็นแล้วแบบปวดหัวมากแล้วก็ มองอะไรฟาง
แล้วก็ทีนี้ก็คุณตูนก็ถามว่าคือผมเอาเคเดียวมากินแล้วนะคุณตูนก็ถามก็เลยแนะนำก็สุดท้ายคุณตูนก็ตัดสินใจกินแล้ววันนี้คุณตูนก็คือกลับมาแข็งแรงนะครับ
ๆค่ะ
กลับมาคือทำงานทำอะไรก็คือไม่ปวดหัวไม่อะไรแล้วครับจากที่ปวดทุกข์ทรมาน ก็ตอนนี้ก็คือสบายตัวแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยว นะครับอยากให้คุณตูนกินดีนะครับ
ค่ะ
กินให้ดีครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำธุรกิจด้วยกันนะครับก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับเห็นว่าคุณตูนก็คือช่วงนี้ก็อะไรเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทใช่ไหม
ร้อนกระดูกค่ะ
ครับผมเดี๋ยวชุดต่อไปคุณตูนก็จะต้องทานพอลิน่า KD กับตัว G-Back นะครับเพราะเรื่องเกี่ยวช่วยเกี่ยวกับพวกบำรุงพวกกระดูกทับเส้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆจากคุณตูนนะครับและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะครับที่ผลิตภัณฑ์นะครับ
อ่า
<coughs> ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรนะครับที่มีคุณภาพมาเพื่อดูแลคนไทยตัวจริงครับผม ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอ้ yes เยี่ยม